เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนั่งดูโทรทัศน์อยู่บ้านกันแล้วสินะ ใช่ เราจะชมหรือจะฟังอะไรที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีคลื่นสัญญาณวิทยุคลื่นสัญญาณวิทยุอย่างนั้นเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลสควอกกี้ได้ยินไหม พี่ทำอะไรอยู่อะครับ พี่กำลังพูดโทรศัพท์กับสควอกกี้นะกำลังทดลองดูว่าเราจะคุยกันจากที่นี่กับเบิร์ดแลนด์ได้ไหม
มีใครอยู่ไหมฮัลโหล
โหได้ยินจริงๆด้วยอะเหมือนผมอยู่ในนี้เลยอะ
มันทำงานยังไงเหรอครับพี่เบิร์ต
เราเจาะรูที่ก้นกระป๋องแล้วนำเชือกมาร้อยเอาทั้งสองด้านดึงเชือกให้ตึงแล้วพูดผ่านกระป๋องเสียงของเราก็จะออกไปที่กระป๋องอีกด้านหนึ่งเจ๋งไปเลย
นี่เดี๋ยวจะลองดึงไปหลังบ้านดูนะว่ามันยังจะได้ยินเสียงอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวสควอกกี้เชือกมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ
สัญญาณสับสนนิดหน่อยอะ
อ้าวสายขาดซะแล้ว
ถ้าใช้แบบไร้สายจะดีกว่านี้อีกอะ
แบบไร้สายอ๋อเหมือนกับการส่งคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ
ใช่แล้วการสื่อสารด้วยการส่งสัญญาณวิทยุเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากมายไม่ใช่แค่ความบันเทิงอย่างเดียวในหลวงของเราทรงเห็นความสำคัญของการสื่อสารเพื่อส่งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญให้แก่ประชาชน
ทรงตั้งสถานีวิทยุขึ้นเมื่อพ.ศ. 2495 ชื่อว่าอสย่อมาจากอัมพรสถานชื่อพระที่นั่งจักรพรรดิและสถานที่ตั้งสถานีวิทยุในขณะนั้น ทรงจัดรายการด้วยพระองค์เองเลยครับ
นอกจากนี้